อยากจัดฟันขั้นตอนเขาทำยังไงบ้างคะ ใครที่จะจัดฟันนะคะ ก็จะมีขั้นตอนที่พิมพ์ปากเอ็กซเรย์ให้เรียบร้อยนะคะ หลังจากนั้นก็เคลียร์ช่องปาก เมื่อเคลียร์ช่องปากเสร็จแล้ว ก็จะได้มาติดเหล็กจัดฟันแบบนี้นะคะ การติดเหล็กจัดฟันเนี่ย คนไข้เนี่ยจะต้องเคลียร์ช่องปากมาก่อนนะ อันนี้เน้นมาก ถ้าเคลียร์ช่องปากไม่ครบเนี่ย อาจจะติดเหล็กยังไม่ได้นะคะ การติดเหล็กจัดฟันจะต้องมีการเตรียมพื้นผิวแล้วก็ใช้แสงแบบนี้ ส่วนหลาย ๆ เคสเนี่ยก็จะมีอุปกรณ์เสริม เช่นเคสนี้เป็นเคสฟันล่างคร่อมบน คลินิกของเรารับเคสฟันล่างคร่อมบนที่ค่อนข้างเยอะมากเลยนะคะ แล้วก็เคสนี้มีความพิเศษตรงที่มีการใส่ฟันปลอมด้วยสำหรับการติดเหล็กครั้งแรกในเคสนี้จะใส่แค่ O-ring อย่างเดียว O-ring คือไอ้ที่เป็นวงๆตรงนั้นนะคะสำหรับเด็กที่น้องๆที่แบบเอ้ยใส่ chain ได้ไหมคะ วันแรกก็จะบอกว่าใส่ chain ยังไม่ได้นะคะ เนื่องจากลวดมันอ่อนมาก จะต้องมีการเลียงฟันก่อนสำหรับใครที่สนใจจัดฟันคลินิกของเรา สามารถขอใบส่งตัวไปเคลียร์ช่องปากที่โรงพยาบาลได้ หรือว่าจะเคลียร์แล้วก็ติดเหล็กวันเดียวกันได้เลยนะคะ เข้ามาจัดฟันกันได้นะ